เศร้าพบร่าง Miss Tourism Myanmar ซากปรักหักพังในคอนโดกลางเมืองมัณฑะเลย์ค่ะ จากกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ พื้นที่ตอนกลางของประเทศเมียนมา ซึ่งจุดศูนย์กลางได้อยู่ใต้พื้นที่ไปทางทิศใต้ของเมืองมัณฑะเลย์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก โดยทางเพจ Blaze Entertainment Miss Tourism Myanmar ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเมียนมาพบศพหญิงสาวสวมเสื้อสีขาวกางเกงขายาว ถือกระเป๋าตังทางทิศใต้ของอาคารคอนโดสกายวิลล่า บล็อกบีขณะที่เจ้าหน้าที่ค้นหาผู้รอดชีวิต หรือถอนสิ่งของออกจากซากอาคารสกายวิลล่าคอนโด ซึ่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวซูน นามสมมุติทางเพจขอสงวนชื่อ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำร่างของเธอออกจากซากอาคารและส่งร่างไปทำพิธีที่นครย่างกุ้ง ทางนี้คาดว่าเธอคือผู้ชนะรางวัล Miss Tourism Myanmar ซึ่งเธอได้เข้าร่วมเป็นตัวแทนของประเทศเมียนมาในการประกวด Miss Tourism World 2018 โดย Blaze Entertainment อีกด้วยค่ะทางนี้รายงานดังกล่าว เพจที่นำเสนอโดย Blaze Entertainment ยืนยันว่า Miss Tourism Myanmar 2018 เสียชีวิตจริง และเป็นหนึ่งในผู้ประสบอุบัติเหตุแผ่นดินไหว ซึ่งขณะนี้ทางเมียนมาได้แจ้งว่า ค้นพบร่างแล้วราว 2,487 คน บาดเจ็บกว่า 3,200 คน และสูญหายราวกว่า 170 รายค่ะ